จากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่แพร่ระบาดออกไปหลายประเทศทั่วโลก จังหวัดเชียงรายให้ความสำคัญและดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2563 โดยได้คุมเข้มคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าออกจังหวัดตามจุดผ่านแดน สถานีขนส่ง และท่าอากาศยาน ตลอดจนรณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย กินร้อน ช้อนกลาง และหมั่นล้างมือกระทั่งมีการแพร่ระบาดขึ้นในประเทศไทย ประกอบกับมีผู้เดินทางกลับจากประเทศพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเดินทางเข้าสู่ภูมิลำเนา จังหวัดเชียงราย จึงได้มีมาตรการรับมืออย่างเข้มข้น ภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงราย โดยให้ผู้ที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงราย กักตัวเองเพื่อเฝ้าสังเกตอาการอยู่ที่พำนักเป็นเวลา 14 วัน โดยมีอสม.ในพื้นที่ทำหน้าที่ควบคุมและดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งสั่งการให้นายอำเภอทุกอำเภอเข้มงวดในการดูแลประชาชน และปิดเส้นทางเข้าออกระหว่างประเทศ ตลอดจนเร่งประชาสัมพันธ์เชิงรุก สร้างความเข้าใจกับประชาชน จัดสอนทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า แจกแอลกอฮอล์ล้างมือ ทำความสะอาดสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเมื่อพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดเชียงรายได้ดำเนินการนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาตามมาตรฐานของสาธารณสุขอย่างเร่งด่วน พร้อมทั้งแจ้งให้ผู้ที่ได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อเข้ารับการตรวจหาไวรัสกักกัน และเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตาม เพื่อให้การระบาดเกิดขึ้นในพื้นที่ให้น้อยที่สุด จังหวัดเชียงราย จึงได้ออกประกาศมาตรการป้องกันความเสี่ยง และคำสั่งมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันวิกฤตการณ์จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งขอความร่วมมือและบังคับใช้กฎหมายออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชาวเชียงรายได้รับความปลอดภัยสูงสุดทั้งนี้ ความสำเร็จในการต่อต้านโรคขึ้นอยู่กับความร่วมมือของเราทุกคนที่จะต้องให้ความสำคัญและปฏิบัติตามมาตรการเพื่อให้เราชาวเชียงรายผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัย